คือปีนี้คือถือว่าดีที่สุดเลยพูดตรงๆนะคะ ดินดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลยค่ะ เขียวขึ้นหนาขึ้นแล้วก็มีความแข็งแรงแล้วก็มันเงาลื่นนะคะ
บ่งบอกถึงความสมบูรณ์
ดีใจมากเลยค่ะ เขียวจนแบบข้างๆถามว่าใช้อะไร
ใส่ปุ๋ยหรือยังครับ
ยังไม่เคยใส่เลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับแน่นอนครับฤดูกาลนี้ต้องมาดูมันสำปะหลังครับ แปลงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแปลงครับบอกได้เลยว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้นะครับที่เธอบอกว่ามันดีกว่าปีก่อนๆเป็นอย่างไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลย
ชื่ออ้อมค่ะอยู่ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทค่ะ
คุณอ้อมนะ
ค่ะ
แปลงมันกี่ไร่
ประมาณ15ไร่ค่ะ
15 ไร่พันธุ์อะไรบ้างครับ
มันมีแขกดำนะคะ แล้วก็80นะคะ แล้วก็มีแส้ม้าบางผสมบางส่วน
ผสมกัน
ใช่ใช่ค่ะ
คละกันมานะแต่ที่เราขุดดูนี้พันธุ์อะไรฮะ
ค่ะ อันนี้เป็น80ค่ะ
อายุ
อายุ3 เดือน
3 เดือนแล้วครับท่านผู้ชมนะไม่ได้เยอะเลย3 เดือนจะมาน้องๆแขนแล้วนะ
ค่ะ3 เดือน
และแน่นอนนะครับคุณอ้อมใช้ผลิตภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ ทุกตัวเลย
ใช่ค่ะ ใช่
4T
4T ค่ะ
4soil
ค่ะ
และอะมิโนแบ็ก
ค่ะ
ฉีดทั้ง3ตัวเลยเนาะ
ค่ะ
รายละเอียดการฉีดเราคงไม่ได้ถามนะเดี๋ยวเราจะถามเลยว่า
ค่ะ
ปีนี้มันสำปะหลังเราเปลี่ยนแปลงจากปีก่อนๆที่เราเคยปลูกอย่างไรบ้าง
ความแข็งแรงของต้นนะคะ แล้วก็ของใบ แล้วก็ หัว ซึ่งปกติ3 เดือนนะคะ หัวมันจะไม่ได้ขนาดนี้เลย สังเกตมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว นี่คือปีนี้คือถือว่าดีที่สุดเลยพูดตรงๆนะคะ ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ดินค่ะ ดินดีขึ้นจากที่มีปัญหาเรื่องดินทราย ดินแข็งแต่ปีนี้ดินดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ที่ดินดีขึ้นเพราะใช้ตัวไหนครับ
ใช้ 4soil ค่ะ โฟซอยค่ะ
เอา 4soil มาช่วย
ใช่ค่ะ 4soil
นะครับ ที่บอกว่ามันสำปะหลังเนี่ยต้นกับใบมันดีขึ้น ใบมันเป็นยังไงฮะ
ใบจะเขียวขึ้นหนาขึ้นแล้วก็มีความแข็งแรงแล้วก็มันเงาลื่นนะคะ เนี่ยดูใบได้ คือใบมันนะคะ แล้วก็ถี่ความถี่ของตาซึ่งถี่มากขึ้น
ครับ
มากขึ้นจริงๆค่ะ
ก็คือตาเขาจะถี่กว่าเดิม
ใช่ค่ะ ใช่
นะ
ค่ะ
บ่งบอกถึงความสมบูรณ์การเจริญเติบโตที่เรียกว่า เขาเรียกว่าสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมเลย
ค่ะ
เราเห็นหัวมันสำปะหลัง3 เดือนมาแบบเนี้ยนะครับดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ แบบรู้สึกแบบมาทุกครั้งแล้วรู้สึกมีความสุขกับมันที่เห็นมามีแปลงเห็นมันเขียวๆแบบเขียวมาก เขียวจนแบบคนส่วนข้างๆถามว่าใช้อะไร
นะครับ ก็เราเป็นเจ้าของเราก็ภูมิใจเนาะ
ค่ะ
คิดว่ากี่เดือนขุดครับแปลงนี้
แปลงนี้8 เดือนก็อีก5 เดือนขุดค่ะอีก5 เดือน
5 เดือนขุด แต่ตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ผลผลิตมาแน่นอน
ค่ะ
คุณอ้อมใส่ปุ๋ยหรือยังครับ
ยังไม่เคยใส่เลยค่ะ
ยังไม่เคยใส่เลยนะครับอ้าวยุคนี้เขาเรียกว่าต้องลดการใช้ปุ๋ยนิดนึง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปุ๋ยแพงไหม
แพงมาก
แพงมากเลยเนาะ
เริ่มแรกที่ทำปีแรกลูกยูเรียลูกละ550ตอนนี้ยูเรียลูกละประมาณ1,500ถึง2,000 บาทช่วงราคา
อ้าวนะครับ
ต่างกันมาก
ถ้าอยากลดต้นทุนเหมือนคุณอ้อมครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ดีๆแบบนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ 4T ช่วยได้แน่นอนครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณอ้อมครับที่แชร์ประสบการณ์นะครับในส่วนของแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้ให้กับพวกเราได้ชมกันครับ สุดยอดจริงๆครับ ดีใจกับคุณอ้อมด้วยเลยนะครับ วันนี้ผมณัฐพงษ์ ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
4T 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 เกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดพ่นทางใบเรามาใช้ 4T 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 เกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดแล้วยาวใหญ่เรามาใช้ 4T บ้านพี่ก็ฉีดกันแล้วอยากเชิญน้องแก้วมาลองฉีดบ้างฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างถ้านวลน้องว่างเรามาช่วยฉีดกันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่ต้องนึกคิดฉีดได้ทุกวันฉีดเช้าจะได้ผลดีฉีดเช้าจะได้ผลดีฉีดด้วยโฟทีโตสุดสายพันธุ์โฟทีโฟทีโฟทีเกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่เกษตรกรทั่วไทยอลวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดแล้วยาวใหญ่เรามาใช้โฟที